สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ หลังจากห่างหายไปนาน เสียงอาจจะแปลกเล็กน้อยนะคะ ไม่สบายยาวเลย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ ตัวนี้นะเป็นชุดน้องคิตตี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนะคะ บีใช้เป็นไหมคอตตอนซอฟนะ เป็นคอตตอนซอฟสีขาวกับสีแดงนะคะ แล้วก็ตานะ ตาของน้องบีจะใช้อยู่ที่6x 8 มิลนะคะ6 x 8 มิลเป็นตาแบบนี้นะ ตาวงรี แล้วก็ตัวเล็กนะคะ จมูกจะใช้เป็น4 x 6นะ ตัวนี้ มินิมินิน่ารักนะคะ เม็ดเล็กๆเลย เข็มที่ใช้คู่กันในคลิปนี้นะคะ จะใช้เป็นเบอร์ 3/0 นะคะ 3/0 หรือ 2.2 มิล ถักง่ายถักสบายนะคะ ใครถนัดแบบไหนนะคะ ลองปรับเข็มปรับไหมตามถนัดได้เลยนะ ในตัวนี้นะคะ สามารถใส่ได้กับ V3 ด้วยนะ น้องฟุ้งฟริ้งมากนะคะ ชุดใส่ได้ด้วยกันนะคะ บางตัวอาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่าขนาดเขาไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ อยู่ที่น้ำหนักมือของเราด้วยนะคะ เราจะถักแน่นถักหลวมนะคะ ลองถักและลองใส่ดูก่อนนะ มาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่สีขาวกันนะคะ สีขาวนะคะ ขั้นแรกเลย ให้เราขึ้นโซ่ไปก่อนนะคะ ทั้งหมด 48 โซ่นะ ให้เราขึ้นไปทั้งหมด 48 โซ่ด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20 30พอได้ 48 โซ่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมวงกันนะ เชื่อมให้เขาเป็นวงแบบนี้ก่อน เสียงอาจจะมีเสียงดังเข้ามาเล็กน้อยนะคะ พอดีต่อเติมบ้านนะคะ C เชื่อมวงก่อนเลย แล้วเราจะไปในแถวที่1นะคะ แถวที่1เราก็จะขึ้นโซ่1ครั้ง แล้วถัก x นะ ถัก x ลงบนโซ่ตรงนี้นะคะ ไปให้ได้ทั้งหมด 48x ด้วยกัน ถัก x ไปทั้งหมด 48x นะคะ ค่อยๆถักไปนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถักง่ายนะ คลิปนี้ถักง่าย แป๊บๆก็เสร็จนะคะ 48x นะ ไหมนะคะ ด้านหลังถักเรียบไปกับชิ้นงานเล็กน้อย แล้วเราจะตัดได้นะคะ น้องจะได้ไม่มีปม ไม่หลุดง่ายด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้เก็บ ถักไปเลย ช่วงที่หายไปนะคะ ยังขอบคุณนะคะ ขอบคุณสมาชิกทุกคนเลยนะ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ที่คอยสนับสนุนผลงานนะคะ ดีใจมากๆเลยตรงนี้ ถ้าใครเป็นสมาชิกช่องอยู่แล้วนะคะ แพทเทิร์นนะ บีใส่แพทเทิร์นไว้ให้สำหรับสมาชิกเรียบร้อยนะคะ เข้าไปกดดูได้เลย ส่วนใครนะคะที่ยัง ไม่ได้เป็นสมาชิกนะ เราก็สามารถดูแพทเทิร์นที่บี โน้ตไว้ให้ตามคลิปได้นะคะ ไม่มีกัก ไม่มีห่วงอะไรนะ ของสมาชิกเราก็จะพิเศษหน่อย บีก็จะทำเป็นรูปภาพไว้ให้นะคะ เราสามารถเอาไปปริ้นไปอะไรเก็บไว้ได้เลย เดี๋ยวตรงนี้จะขยับไวนิดนึงนะ ครบเรียบร้อยนะคะ 48x ทีนี้เราก็จะซีชิ้นงานเลยนะ จบแถวนะคะ ซีชิ้นงานจบแถวไป ไปต่อเลยนะ ในแถวที่2นะคะ แถวที่2เราจะขึ้นโซ่1ครั้งนะ ขึ้นโซ่1โซ่ก่อน ถักไป 7x นะคะ ถักไปก่อน 7x 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะคะ พอได้ 7x แล้วให้ถักโซ่ไปอีก 10 โซ่ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นับค่ะ ข้ามไป 10 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ เราจะไปจิ้มลงในหลักที่ 11 นะ ถัก x ไปอีก 14 ครั้งด้วยกันนะคะ นับ 1 2 3 4 ดึงใหม่แป๊บนึง 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 พอได้ 14x แล้วถักโซ่ 10 และข้ามอีก 10 หลักเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ข้ามไป 10 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปถักในหลักที่ 11 อีก 7x ด้วยกัน ลืมดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 จบแถวได้เลยนะคะ 4 จบแถว หลังจากนี้แถวที่ 3 และแถวที่ 4 นะคะ แถวที่ 3 และแถวที่ 4 เราจะถักแถวละ 48x นะ ขึ้นโซ่ 1 ครั้งนะคะ ถักไป 48x แถวแรกนี่อาจจะแบบ48 มาจากไหนนะ อย่างนี้เราก็จะถักธรรมดาไปก่อน 7x นะคะ พอได้ 7x แล้วเราก็จะถัก x ลงไปบนโซ่ เมื่อกี้เราขึ้นมา 10 หลักใช่ไหมคะ เราก็จะได้มา 10x ด้วยกัน 10 แล้วก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ2แถวนะแถวที่3และแถวที่4ตรงนี้บีจะขอกระชับคลิปนิดนึงนะคะเราจะตัดข้ามไปเลยนะ เป็นการถัก X ธรรมดานะคะวนรอบไป2รอบด้วยกัน ในแถวที่3และแถวที่4นะคะจิ้มไปช่องละ1ครั้ง1ครั้งเลยนะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะสลับสีแล้วนะ จะสลับเป็นสีแดงนะคะในแถวที่5เปลี่ยนเป็นสีแดงในแถวที่5นะคะ ก่อนอื่นเลย จบชิ้นงานแล้วก็ขึ้นโซ่ไปทั้งหมด2โซ่ด้วยกัน1 2ได้2โซ่แล้วนะคะเดี๋ยวตรงนี้ เราจะถัก F นะ ถักลาย F นะคะ 2FV 2FV สลับกันไปทั้งหมด16ครั้งด้วยกัน ถัก 2FV นะคะถักในโซ่หน้านะ พัน จิ้มจิ้มแค่ อันเดียวนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด2ปลด2ได้มาแล้ว 1F นะคะพันจิ้มลงไปในช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด2ปลด2แบบนี้ F ตัวที่2ได้มาแล้ว ทีนี้ให้ตัดปลายไหม ออกไปแบบนี้ก่อนนะคะ ไปกันต่อในแถวที่3ไปกันต่อนะคะไม่ใช่แถวที่3นะหลักที่3นะคะเราจะถัก V ก็ถัก F ลงไป2ครั้งใน1ช่องนะคะ พันแล้วก็จิ้มลงไปในช่องเดิมอีก1ครั้ง เราจะทำเซตนี้นะคะ F F แล้วก็ V สลับกันไปจนครบรอบชิ้นงานอย่าลืมนะถัก โซ่หน้านะคะก็คือเกี่ยวเส้นด้านหน้าอย่างเดียวเลย ถักไปก่อนนะคะ F พันจิ้ม F พันจิ้มตัวนี้จะถัก V ให้ลงครั้งที่2พันจิ้ม ตรงนี้เดี๋ยวจะข้ามไปเลยนะคะ ค่อยๆถักกันไปนะ เราจะได้ 2FV ทั้งหมด 16 ครั้งนะคะ พอแถวที่ 5 ครบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะซีชิ้นงานจบแถวกันก่อนนะคะ แล้วไปต่อกันในแถวที่ 6 และแถวที่ 7 แถวที่ 6 และแถวที่ 7 นะคะ ขึ้นโซ่ 2 โซ่ 1 2 แล้วเราจะถัก F รอบชิ้นงานนะคะ ถัก F รอบชิ้นงานไปทั้งหมด 2 แถวด้วยกัน เราจะได้แถวละ 64F นะคะ ได้แถวละ 64F ด้วยกัน ถักไป 2 แถวเลยนะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ถักง่ายขั้นตอนไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนนะคะที่บีจะข้ามไปนะ ก็คือการถักรอบๆอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ถักกันให้ครบ 2 แถวกันก่อน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อุ้ยเกี่ยวโดน เดี๋ยวเราค่อยเก็บชิ้นงานกัน เสร็จแล้วก็จบงานได้เลย ถักมาแล้วนะคะ แถวละ 64x ทั้งหมด 2 แถวด้วยกัน เดี๋ยวมาเก็บปลายไหมกันก่อน เก็บแบบนี้นะคะ สอดไปกับชิ้นงานนะ กันปลายหลุดปลายไหลนะคะ ส่วนตรงนี้ แนะนำให้ผูกกันนิดนึง สีแดงก็สอดไปที่สีแดงนะคะ สีขาวเก็บไปที่ตรงสีขาวจะสวยกว่านะ ถ้าสอดไปตรงที่สีแดงเลยเนี่ย บางทีมันโผล่ออกไปนะคะ มันยังจะเห็นร่องรอยเห็นอะไรก็จะไม่ค่อยสวยนะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ พับครึ่งดูนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาติดจมูกให้น้องกัน ปักหน้าปักตากันนิดนึง เสียงเริ่มจะหายนะคะ ถ่ายงานนานๆก็ไม่ค่อยได้นะช่วงนี้ ดูจุดกึ่งกลางแล้วก็ติดนะคะ เราจะติดลงไปในแถวที่3นะ นี่แถวที่3นับจากข้างบนมาหรือว่าจะแถวที่2นับจากข้างล่างขึ้นไปก็ได้ พอได้ตรงกลางๆแล้ว ติดตา อุ้ย ค่อยๆทานะคะ แล้วก็สะบัดสะบัดให้เขาแห้งนิดนึง พอเขาเซ็ตตัวเนี่ยเราค่อยเอามาติด มันจะไม่ไหลนะคะ กาวจะไม่ค่อยไหล กดลงไปนิดหน่อยระยะห่างจากจมูกประมาณ1หลักนะคะ ให้พอดี ได้มาแล้ว เย็บหนวดให้เขานิดนึง ใช้เป็นด้ายดำนะคะ ด้ายดำสี ด้ายดำนะคะ ด้ายเย็บสีดำนะคะ ในความคิดนี่แบบเป็นด้ายดำสีขาวเอามาจากไหนนะ เดี๋ยวเราจะสอยหนวด3แฉกนะคะ บีจะเริ่มจากเส้นตรงกลางก่อนนะ ถ้าเราขึ้นตรงกลางไว้ได้นะคะ นี่ เราก็จะเฉียงถูกแล้วว่าเราจะเฉียง ออกประมาณไหน ไม่ได้ถ่ายนานนะคะ อาจจะมีแบบมุมตกไปบ้างนะ สำหรับใครนะคะ ชื่นชอบผลงานนะ สามารถสนับสนุนผลงานของบีได้นะคะ จากช่องทาง Facebook Fanpage หรือว่า IG นะคะ TikTok มีทุกช่องทางเลยนะคะ หรือว่าอยากจะสนับสนุน ค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆ สามารถสมัครสมาชิกกันมาได้เลยนะ วันไหนบีมีแพทเทิร์นมีอะไรก็จะเอามาแชร์ให้นะคะ เราจะมีแพทเทิร์นสำหรับสมาชิกให้ด้วยนะ สมาชิกของเรานะคะจะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่2เลเวลนะ พอได้แล้วนะคะ เก็บไหม คิตตี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปใส่ให้น้องกันนะคะ จะบอกว่าสุ่มจุ่มน้องมานะ หัวก็เบี้ยวขาก็เอียงนะ แอบแบบ อยากจะร้องไห้ แต่ก็น่ารักนะคะ คอน้องเนี่ยแบบหัวน้องเอียงๆอย่างนี้เลยนะ ขาก็แบบ รับได้นะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ได้ทั้งบู3และบู1เลยนะ น่ารักเหมือนกัน ในคลิปนี้นะคะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันไว้หน่อยนะคะ การกลับมาครั้งนี้ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ